มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องตอนเย็นๆกับเชฟหนุ่มยโสเนี่ยครับ แล้วแต่สิคิดแล้วแต่สิเฮ็ดนะครับอร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้สะอาดให้หกสกปรกให้สิบอ่ากินทันทีขี้ทันควันวันนี้หนุ่มยโส มีเมนูมาเสนออีกแล้วครับพี่น้อง แกงหน่อไม้สดนะครับแกงหน่อไม้สดอ่าสดสด จากตลาดมันจากป่าครับนะ อันนี้ น้ำจะนั่งนะพี่น้องเอาสิเอาน้ำจะนั่งลงไป ตะไคร้ครับ ใส่ลงไป พริกมักลูกโดดก็ใส่ลงไปครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แกงสดๆเลยพี่น้อง สิแกงใส่ฟักทองมานี่เนาะ แกงหน่อไม้สดใส่ฟักทอง เออ เรียบร้อยพี่น้อง อ้าวละนี่สับเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือลงไป อันนั้นล่อหมอเดือดพี่น้องเขาสิตำข้าวเบียร์ได้ป่ะนี่หลายกับใส่หลายนะครับ โอ้หมอมาท่านใจน้อยพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยครับนี่ ไม่ต้องต้มครับผมอาจจะขมนิดๆนะครับ เอาพี่น้อง เอาก็เอาน้ำเลยนะครับ น้ำจะน่าเข้าคือเอานี่ละ ถ้ามีเห็ดฟางนะครับ แห้งดีครับเห็ดฟางนี่ ใส่เห็ดฟาง ใส่ลงไปเลยครับ พดไปแล้วพี่น้องพดแล้วพดแล้วสิปรุงได้ป่ะนี่ ขั้นตอนนี้ก็สิปรุงเลยพี่น้องป่ะนี่ ปลาร้าอีกเช่นเคยนะครับ ปลาร้า แกงหน่อไม้ต้อง ผงนัว สาใส่โรดครับพี่น้องผงนัว รสดีเช่นเคยครับ อืม ว่าแล้วครับเครื่องปรุงบ่ใส่หลาย อยู่ว่า คือมันสุกแล้วนะครับเอาว่าที่ นี่ครับ น้ำข้าวเบียร์เขานี่ลงไปเลย เอาละหลังจากเข้าสุกพี่น้องอ่าเข้มข้นครับ ใส่ ลงไปครับผักใส่ลงไปเลย ต้นหอมใส่ลงไป อ่า ใส่ลงไป ส่วนสองตัวนี้ใส่พร้อมกันครับ ชะอมครับ ผักตัว ใส่พร้อมกัน เป็นอันเป็นเซตที่ดีพี่น้องเรียบร้อย อ่ะ นี่คือ แกงหน่อไม้ใส่ฟักทอง สูตรไอ้หนุ่มยโส เออเรียบร้อยพี่น้อง เป็นอันแกงเสร็จพิธีเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับหน้าตาโอ้ฮ้อนครับ อ่าแกงหน่อไม้นะครับใส่ฟักทองหน่อไม้สดครับสูตรไอ้หนุ่มยโส แกงมาถึงสิบนาทีครับพี่น้องได้กินแล้วนะครับเพราะว่าเขาบ่ต้องไปต้มไปหยังนะครับอาจจะออกขมนิดๆนะครับแต่ว่ามันกลับเป็นรสชาติของหน่อไม้แล้วก็มันก็ แซ่บเพราะว่าหนุ่มยโสมัก มักแบบขมๆจังหน่อยครับพี่น้องโอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง แกงใส่ ผักขา ถึงเวลาขั้นตอนซิมให้พี่น้องมึงแล้วบาดนี่ เออ นี่ เป่ายังหน่อยพี่น้องฮ้อน อืม ออกขมนิดๆพี่น้อง นิดเดียว ถือว่าแซ่บแบบบ่จืดจนเกินไปพอจืดหลายกับ บ่แซ่บพี่น้องแกงทำไม อืม ใส่ฟักทอง น้ำมันที่ข้นๆนะครับเพราะว่านมยโสใส่ข้าวเบียร์หลายนะครับบางคนบ่ใส่หรือว่าใส่หน่อยครับ ถ้าใส่หลายๆมันจะข้น ก็รสชาติจะกลมกล่อมกว่า แน่นอนพี่น้องหน่อไม้สดๆ อืม ขาดข้าวเหนียวครับพี่น้อง ขอตัวไป ซื้อข้าวเหนียวก็ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ